ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Auttapan Mangsa รหัสนักศึกษา 66205095 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 รายวิชา 11126013 Computer Aided Design ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาใช้โปรแกรม solidwork ในการใช้คำสั่งเบื้องต้นก็คือคำสั่ง Line tools ก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับ อันดับแรกก็เข้าในส่วนของโปรแกรม solidwork มันจะเกิดมีหน้าต่างของตัว solidwork ขึ้นมา ให้ไปที่คำสั่ง new part กดโอเคก็จะขึ้นหน้าต่างที่พร้อมที่จะสเก็ตจากนั้นให้เราในฟีเจอร์ Manager ด้านซ้าย ในส่วนของตัว part ที่ 1 ก็จะมีหน้าต่างให้เลือกเป็น Front Plane Top Plane Right Plane ตัวนี้ก็คือ plane ที่เราต้องการจะวาด เดี๋ยวผมเลือกเป็น Front Plane แล้วก็กดสเก็ตด้านบน หรือว่าจะกดสเก็ตตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นให้ไปที่คำสั่งไปดูในแถบของ Sketch Manager ด้านบน เราจะมีคำสั่งของ Line ไปกดที่คำสั่ง Line ในส่วนของ Property Manager ก็จะขึ้นในส่วนของ Insert Line แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมา เรากดเริ่มที่จุด Origin แล้วก็ลากออกมาให้คล้ายกับในส่วนของตัวแบบร่าง สูงขึ้นไป พยายามอย่าให้เส้นจับในแนวนอน ถ้าเราลากในแนวตั้งก็ให้เส้นจับเฉพาะในแนวตั้ง ส่วนนี้ให้ตรงกันด้านบนและก็ด้านล่าง แล้วก็กด A ที่แป้นคีย์บอร์ด ก็จะเกิดเส้นโค้ง เมื่อได้แบบคล้ายๆกับตัวปกติและตัวหน้าต่างที่แบบร่างแล้วก็กดโอเค จะเห็นเกิดเป็นเส้นสีฟ้า เกิดเป็นเส้นสีฟ้า ก็คือยังไม่ได้บอกขนาด วิธีการบอกขนาดก็คือไปที่ แถบ Sketch Manager แล้วก็จะมีคำสั่ง Smart Dimension ใช้คำสั่ง Smart Dimension ในการบอกขนาด เส้นด้านล่าง บอกขนาด 140 มิล เส้นด้านข้างตรงนี้สูง 40 มิล จากจุดนี้ไปจนถึงจุดนี้ สูง 50 มิล แล้วก็เส้นนี้ยาว 150 มิล เส้นตรงนี้ยาว 30 มิล และก็รัศมีเส้นโค้ง 30 สังเกตว่าเส้นที่เหลือจะเป็นเส้นสีดำ มีเฉพาะเส้นด้านบนที่ยังคงเป็นเส้นสีน้ำเงินอยู่ ก็คือยังบอกขนาดไม่ชัดเจน เพราะว่าเรายังไม่ได้บอกขนาดของมุมองศาตรงนี้ ก็กดระหว่างเส้นด้านบนกับมุมด้านล่างก็จะได้มุมขนาด บอกขนาดมุม 60 องศา จะสังเกตเห็นว่าเส้นเป็นสีดำทั้งหมดก็คือบอกขนาดครบสมบูรณ์ หากต้องการที่จะทำให้แบบ 2D ขึ้นมาเป็น 3D เราก็จะมีวิธีการไปที่แถบ Manager แล้วไปกดแถบ Feature Manager จะมีคำสั่ง Extrude ขึ้นมา ก็กดคำสั่ง Extrude Boss Base Extrude ก็คือการดึงเนื้อจากแบบ 2D ให้เป็น 3D 10 มิล ก็จะได้มาเป็นรูปแบบของ 3D แล้วก็มาเลือกดูในแบบ Isometric โอเค ในส่วนของ part ที่ 1 คลิปวิดีโอนี้ก็อธิบายถึงในส่วนของคำสั่งสเก็ตและก็เส้นลายขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ